สวัสดีค่ะ มาอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในช่องเด็กเก็บบอลช่องนี้ มาดูซิว่าในเช้าวันเสาร์นี้แอดจะมีข่าวอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่มาคัสแรชฟอร์ดก่อนเลยค่ะ เพราะมีการเปิดเผยว่ามาคัสแรชฟอร์ดในตอนนี้พลาดซ้อมกับทีม เนื่องจากอาการป่วยหลังจากไปเที่ยวไนท์คลับมาคืนก่อนหน้านั้น โอ้โห ก็สำหรับมาคัสแรชฟอร์ดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ในซีซั่นนี้ยังคงทำผลงานได้ไม่อยู่ในระดับที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ ปัจจุบันนี้ก็ทำได้เพียงแค่ สี่ ประตูเท่านั้นในทุกรายการ ซึ่งถ้าเทียบกับซีซั่นที่แล้วที่ยิงไป สามสิบ ลูก ก็ต้องยอมรับว่าห่างกันราวหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะ แต่ก็ยังคงถือว่าเป็นแข้งลูกรักของเอริกเทนฮากที่ก็เชื่อถือว่ายังไงก็คงจะได้รับโอกาสในการลงสนามต่อไป เพียงแต่ในช่วงช่วงนี้รู้สึกว่าเราคงจะไม่ได้เห็นหน้าเขาสักระยะหนึ่ง เนื่องจากมีการเปิดเผยจากเอริกเทนฮากว่ามาคัสแรชฟอร์ดในตอนนี้เขามีอาการป่วย เช่นเดียวกับจอห์นนี่อีแวนเขาก็ป่วยเช่นเดียวกัน เราต้องดูก่อนว่าพวกเขาจะมีอาการอย่างไรบ้าง แต่สำหรับตอนนี้เขาไม่ได้ซ้อมกับทีม ส่วนสำหรับทีมที่เหลือมีนักเตะกลับมาแล้วอย่างลิซานโดมาตินิส ลุคชอ แฮร์รี่แม็กไกวร์ แล้วก็คาเซมิโร่ นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อ่า ก็เบื้องต้นเอริกเทนฮากก็บอกเอาไว้ประมาณนี้ ประเด็นก็คือก่อนที่ไอ้เจ้ามาคัสแรชฟอร์ดดันป่วยเนี่ย มันด้านมีแฟนบอลท่านหนึ่งไปจับภาพได้ว่าแกไปเที่ยวไนท์คลับแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเบลฟาสต์ ประเทศไอร์แลนด์เหนือ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ในประเทศไอร์แลนด์เหนือ ก็เดี๋ยวแอดจะลงคลิปเอาไว้ให้ทุกคนดูด้วยก็แล้วกัน มาคัสแรชฟอร์ด ก็คือคนที่ใส่หมวกทรงไหมพรมสีดำนั่นแหละคือมาคัสแรชฟอร์ด ที่น่าจะกำลังเมาเลยนะ ขนาดแฟนบอลเรียกมาคัส มาคัส มาคัส มาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยก็ไม่สนอกสนใจเลยนะคะ ก็น่าจะกำลังเต็มที่อยู่กับแสงสีเสียง ก็น่าจะไปเที่ยวงานนี้นี่แหละ สุดท้ายก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยป่วยนะคะ เพราะวันถัดมาอีกวันหนึ่งก็มีการซ้อมแล้ว และเอริกเทนฮากก็บอกว่าแรชฟอร์ดป่วย ก็น่าจะติดหวัดมาจากที่นี่นั่นแหละ เฮ้อ อ่า ไหนๆก็ไปฟังกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากแล้ว เรามาฟังหลายๆประเด็นกับเอริกเทนฮากหน่อยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของเจนครอปลาออก หรือว่าประเด็นของอัลไตบายินดีที่กำลังจะได้ลงสนามเป็นเกมแรก หรือว่าจะเป็นเรื่องของตลาดนักเตะครั้งนี้ว่าจะซื้อใครเข้ามาหรือเปล่า สามประเด็นนี้เอริกเทนฮากได้ตอบเอาไว้อย่างชัดเจน ก็สำหรับเมื่อคืนค่ะ มันมีการแถลงข่าวศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ ที่ปีศาจแดงจะลงสนามพบกับนิวพอร์ตด้วยนะ ซึ่งเอริกเทนฮากก็มีการพูดถึงหลายๆประเด็นที่เราเนี่ยกำลังให้ความสนใจ ประเด็นแรกก็คือเรื่องราวของตลาดนักเตะครั้งนี้ เอริกเทนฮากจะซื้อใครเข้ามาสู่ทีมหรือเปล่า เรื่องนี้เอริกเทนฮากเขาบอกว่าผมมองดูแล้ว แต่ก็ไม่มีพื้นที่ให้กับเราในการเสริมทัพ เรายังคงถูกจับจ้องเกี่ยวกับกฎการเงิน ที่จะต้องพยายามแก้ไขในเรื่องนี้ให้ได้ จริงๆก็ต้องยอมรับแหละว่าเราขาดขุมกำลังในตำแหน่งกองหน้า แต่ด้วยกฎการเงินมันทำให้เราทำอะไรยากลำบาก แน่นอนในตอนนี้เราสามารถจัดมาคัสแรชฟอร์ดเล่นเป็นกองหน้าได้ เรามีหลายๆทางเลือกและชัดเจนว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลต้องพัก สองถึงสาม สัปดาห์ แต่ยังไงซะเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาและกลับมาเติมช่องว่างให้กับเรา เรื่องแรกเอริกเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องราวของอัลไตบายินดี เพราะมันมีข่าวลือว่าไม่แน่อังเดโอนาน่าเนี่ย ถ้าหากโดนไล่กลับมาจากทีมชาติ เพราะดันไปมีปัญหากับผู้จัดการทีม โอนาน่าน่าจะได้กลับมาเป็นมือหนึ่งของทีมเหมือนเดิม ซึ่งเรื่องนี้เอริกเทนฮากก็บอกว่า อ๋อ ผมยืนยันได้เลยว่าอัลไตบายินดี จะทำหน้าที่ผู้รักษาประตูในเกมนั้น ผมมีความคาดหวังเกี่ยวกับตัวเขาอยู่นะ เขารอโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง เขามีประสบการณ์เคยเล่นให้กับสโมสรใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในตุรกีภายใต้แรงกดดันมหาศาล เขารู้วิธีที่จะรับมือกับมัน เรารู้ว่าเขาทำได้ และเราก็เลยซื้อเขาเข้ามาสู่ทีม ดังนั้นตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเห็นเขาได้เลยในเกมวันอาทิตย์ อัลไตบายินดีเขาเฝ้ารอโอกาสมานานแล้ว เขาเคยเจองานกดดันและงานหนักมากๆที่เฟเนบาเช่ มันไม่แตกต่างกันหรอกกับแรงกดดันที่นี่ รวมถึงนานาชาติ เขารู้ดีว่าเขาจะต้องรับมือกับแรงกดดัน เอริกเทนฮากก็พูดถึงเรื่องอัลไตบายินดีเอาไว้ประมาณนี้ อ่า ก็ยืนยันชัดเจน บายินดีจะลงสนามในเกมถัดไปของปีศาจแดงนะ ก็ตั้งหน้าตั้งตารอเชียร์เขากันได้เลยนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายก็ได้เห็นฟอร์มกันสักทีนะ แล้วอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปที่เมื่อคืนได้มีการประกาศสายฟ้าแลบอย่างเป็นทางการว่ากำลังจะลาสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ซึ่งข่าวนี้อยากจะบอกว่ามันกลายเป็นเหมือนกับสายฟ้าฟาดลงมาที่กลางใจของเด็กหงส์ทุกคนเลยก็ว่าได้ ส่วนเด็กผีก็เหมือนกับเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะตกใจเหมือนกัน เพราะเป็นเรื่องของทีมคู่แข่งทีมสำคัญของปีศาจแดง ซึ่งถ้าหากเอริกเทนฮากออกไป เฮ้ย ถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปออกไป เอาตรงๆ ถึงแม้มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องภายในของปีศาจแดง แต่เชื่อเถอะ มันจะส่งผลกระทบมาถึงอันดับตารางคะแนนอย่างแน่นอน แต่เบื้องต้นเนี่ยยังไงก็คงจะต้องช่วยตัวเองกันไปก่อนนะ เพราะตอนนี้ปัญหาภายในของปีศาจแดงก็ยังแก้กันไม่ตกเหมือนกัน แล้วประเด็นนี้ทางเอริกเทนฮากก็ได้มีการพูดเอาไว้ด้วยนะคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับเจอร์เก้นคล็อป เอริกเทนฮากเขาบอกว่าผมว่ามันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เราจะต้องเสียคนอย่างเขาออกไป เจอร์เก้นคล็อปเขาสร้างยุคสมัยของตัวเองที่นี่ เขาสร้างสโมสรขึ้นมา เขานำสโมสรขึ้นไปอยู่จุดสูงสุด ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ยินดีกับเขาด้วย เขาทำงานได้อย่างน่าทึ่งที่ลิเวอร์พูล ผมเข้าใจเขานะ เหตุผลที่เขาบอกว่าขอลงจากตำแหน่ง มันน่าจะเป็นเพราะเขาอยู่ที่นั่นมานานแล้ว แล้วก็อาจจะถึงจุดอิ่มตัวอะไรประมาณนั้น มันคือช่วงเวลาหนึ่งเลยแหละ ทั้งสร้างทีมขึ้นมา บรรลุเป้าหมาย มีการถอยไปตั้งหลัก และพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นลีกที่ห้ำหั่นกันอย่างเข้มข้น ดังนั้นผมเข้าใจได้เลยว่าเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงต้องก้าวลงจากตำแหน่ง เอริกเทนฮากก็พูดถึงเจอร์เก้นคล็อปเอาไว้ประมาณนี้ ก็สำหรับทางเจอร์เก้นคล็อปแอดมินพูดจากใจเลยนะว่าก็ค่อนข้างตกใจพอสมควรนะ อยู่ดีๆไม่มีข่าวหลุดอะไรมาก่อนเลยว่าเจอร์เก้นคล็อปจะลาออกจากทีมในสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะ อยู่ดีๆก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการซะอย่างนั้น แถมไม่ออกคนเดียวด้วยพาทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนเนี่ยออกจากทีมพร้อมๆกันหมดเลย ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะ เพราะปกติมันจะต้องมีคนที่พร้อมจะอยู่กับสโมสรต่อ อันนี้ด้านออกหมดยกทีม ขนาดจ็อกชมักเคเนี่ยที่เป็นผอ.กีฬาที่เพิ่งย้ายเข้ามาไม่ถึงปีก็ออกด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลตอนนี้มีปัญหาภายในเกิดขึ้นหรือเปล่า ทำไมต้องออกยกทีมขนาดนั้น ทีนี้เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวสารของมัทไธจ์ เดอลิกต์กันหน่อยดีกว่า เพราะมีการเปิดเผยว่าในสิ้นสุดฤดูกาลปีศาจแดงจะพยายามเซ็นเขาเข้าสู่ทีมให้ได้ เพื่อที่จะทดแทนในตำแหน่งของราเฟล วาราน ก็สำหรับมัทไธจ์ เดอลิกต์ในปัจจุบันนี้ก็เล่นอยู่กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงสนามสักเท่าไหร่นะ เพราะโทมัสทูเคิลเนี่ยเขามีแข้งกองหลังที่เป็นลูกรักอยู่แล้วนะคะ ประเด็นก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่ออย่างบิลสื่อที่เป็น tier สูงเลยนะสำหรับเรื่องราวของวงการฟุตบอลเยอรมัน ทางสื่อบิลได้ออกมาเปิดเผยว่า ในตอนนี้มัทไธจ์ เดอลิกต์เนี่ยกำลังกระเฮี้ยนกระหือรือมากๆที่จะย้ายออกจากทีม เพราะยังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะลงสนามอยู่แล้ว รู้สึกว่าจะเป็นตัวเลือกเบอร์สี่เลยนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกแล้วมันก็มีข่าวว่าทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงในตอนนี้ก็กำลังเกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่ แต่ประเด็นก็คือทางสื่อคัทออฟไซด์ได้ออกมาอ้างว่าในสิ้นสุดฤดูกาลนี้เนี่ยทางเอริกเทนฮากก็กำลังจะเสียแข้งอย่างราเฟล วารานออกไป แถมไม่แน่ถึงวิกตอร์ ลินเดเลิฟจะขยายสัญญาออกไปแล้ว แต่ก็อาจจะเป็นการขยายสัญญาเพื่อที่จะทำให้เขาขายออกได้ในราคาที่มันสมเหตุสมผล ซึ่งสองเรื่องนี้แหละที่ทำให้เอริกเทนฮากจำเป็นจะต้องหาแข้งกองหลังเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคน และก็ตั้งเป้าไปที่ไอ้เจ้ามัทไธจ์ เดอลิกต์นี่แหละที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดี ในตอนที่ทำงานอยู่ที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทั้งคู่ อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดตอนนี้ถือว่ากำลังสุ่มเสี่ยง และขยับตัวแทบจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกฎการเงิน แต่ถ้าหากมีใครคนหนึ่งย้ายออกจากทีมไป เมื่อนั้นแหละปีศาจแดงก็จะสามารถเดินดีลของมัทไธจ์ส เดอลิกต์ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ฟันธงได้เลยว่านักเตะคนนั้นก็น่าจะเป็นทางด้านลาเฟเอล วารานนั่นแหละ ซึ่งตำแหน่งก็จะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กพอดิบพอดี ก็ยังไงเกาะติดสถานการณ์กันต่อไป ว่าสุดท้ายแล้วปีศาจแดงจะจริงจังกับมัทไธจ์ส เดอลิกต์มากแค่ไหน และเอริกเทนฮากจะได้อยู่ไปจนถึงตอนนั้นหรือเปล่า ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ